สวัสดีครับพี่น้องครับตอนนี้บรรยากาศช่วง6 โมงแลงครับ อยู่วัดหนองว่านเหลืองครับวันนี้เขาแสดงกันนี่พาบอสโจมากินข้าว ก็เลยอยากถามความรู้สึกว่า เป็นจังได ลูกสาวคือโพดกระดอกกระเดียแท้
ปวดจนพรบ่ได้หลับไปนอนหมด
ว่าคักๆแล้วบ่ทันได้มีหนึ่งมาแรงในช่องเลยบ่ ครั้งแรกเลยบ่
ถึงยอดวิวสิบ่ถึงพอ ถึงยอดวิวสิบ่ถึงเพียงแบบเนาะ แต่ว่าคืออะไรก็ช่างอ่ะแต่ขึ้นอันดับหนึ่งในประเทศ
แฮชแท็กหนึ่งมาแรงหน่อยที
แมน แมน เวลาอุ้งยิงเรียกไปได้กับอุ้งยิงอุ้งยิง
เต็มหน้าทุกแพลตฟอร์ม TikTok Facebook YouTube
เทิงสาย reaction สาย YouTube มาเล่าข่าวไหม ป้าจากช่องไหนเป็นช่องไหน
ข่าวบันเทิงย่างหลายหลายอีหลี
แมน
เดินตามแถวก็เลยโยมชิดขวา
ตอนนี้ก็กำลังนี่ย่างน้ำกันรวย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 เลยตอนนี้ ยูทูบเบอร์
ซ้ำกันครับอัน สร้างไหม เอาสร้างไหมเลยขายไหม
ครับ
เอาสร้างไหม
โอ้ขายกล้วยขาย
ขายกล้วยกัน ย่างเรื่อยๆยูทูบเบอร์ไหมย่างลังรวยรวยหรือเขาวงนี่
กันสั้นตัว ว่า ไม่คันยิบ
ป้า
คัน
ช่องไหนกับเมืองในขายบ่ฮู้จักช่อง ปกติช่องเขาเจ้าเห็นคนเมืองหลักร้อยหลักสิบเมืองหลักร้อยหลักร้อย บางคนเมือง51 70กว่ามาเบาเลี้ยง
อีก40,000 เอาคันที่ปังปะนี่คือบ่อ้อมผ่ารถนี่แม่กักวิกไหม
อ้อมผายยัง
กักวิกอุ๋งอิงนี่แหละ
ฮะ
กักวิกอุ๋งอิงนี่แหละกักวิก ให้ถ่าย YouTube ให้ยังที่ก็ได้รถ
หมายถึงว่าผู้ใดสิได้ YouTube
แม่น
อ้อมผาเก็บเงินมันดี
อ้อมผ่า
บ่ครับบ่ปานนั้นดอก
เออ
คือถือว่า คือตอนช่วงนี้นี่คือลูกเขามาใหม่ๆนี่ ใหม่ๆคือให้ลูกโปรโมททุกช่องทางให้คนได้ฮู้ให้คนได้เห็นให้คนได้สัมผัส กระจายทุกๆช่องไปเลย แล้วก็ทุกช่องดันที่ดัน YouTube ดันให้ทุกๆคน ให้ทุกคนได้ทำมาหากินไปมีรายได้ เพราะว่าการทำคลิปมันก็มีรายได้จาก YouTube มันก็มีรายได้ ยอดวิวก็มีรายได้จากการทำ YouTube เนาะ ให้ทุกคนได้กระตุ้นยอดได้มีรายได้ ถึงไม่มากแต่ก็เล็กๆน้อยๆไม่ได้ขาย
เป็นคนในวงอีเป็นคนนอกวงก็
แม่นครับ
ได้เบิดที่เขา
แต่ว่าอีกจังน้อยเพราะว่า ทนายก็โทรมาอยู่เด้ โปรดิวเซอร์โทรมาอยู่ว่า มันสิหลายบ่มันสิเกินไปบ่อย่ามันเกลื่อนอย่ามันแบบ อะไรว่ามันบ่เป็นหยังดอกเดี๋ยวช่วงนี้กับเมืองอยู่เฮาคอยติดสถานการณ์อยู่แต่ว่าอีกต่อไป สมมติว่าน้องมีซิงเกิลมาแล้วห่วงอย่างเดียวคือภาพลักษณ์ ภาพลักษณ์ในการสัมผัสในการอย่างบางคนอยากเห็นคอนเทนต์ แบบเขาจะว่ายูทูบเบอร์มันมีหลายช่องหลายคนในทางนี้วงนี่บางคนอยากหยอกอยากหยังอยู่จังเสียแต่ว่าน้องเทียอาจจะ สัมผัสน้องอาจจะหลุดหรือน้องอาจจะ มันก็เดี๋ยวต้องดูตามต่อไปแต่ว่าตอนนี้บ่แม่นดอกถ่ายไปโลด
มารับเลย
ทำมาหากินไป
แม่เดี๋ยวตกบันได
ก็ถือว่าน้องวางตัวได้ดีเติบอยู่เนาะใสๆซื่อๆไหม
น้องก็ได้โปรโมทเจ้าของนำ ให้แฟนคลับได้เห็น
รับตรงรถพ่อรับ
เห็นแต่ยางรวยๆพากันยางตกกัน3-4ช่อง อุ๋งอิงแน่นี้ยังว่าครับเป็นยางแล้ว3-4ช่องยางรวยๆน้ำกันยังว่าคือจังแมงเมาครับอัน
อุ๋งอิงกินข้าวยังอุ๋งอิงจะอยู่ได้ไหมอุ๋งอิงทำอะไรอุ๋งอิง
เอาตัวกระโพดได้แหละคลิปนี้
ว่า
ใครมีอุ๋งอิงเหรอ
เอาก็จะว่าอุ๋งอิงสถานที่ กว้างมากวันนี้สำหรับอุ๋งอิง
ไม่ตลอดคืนไม่รู้หมดแค่ไหนเริ่มแจก
ชักแล้วว่ายังก็ได้เห็นมีคำว่าอุ๋งอิงไหม
ไก่มันสมน้ำสมเนื้อกันเนี่ย บ่มีหนาอุ๋งอิงบ่มีบ่เลี้ยงอุ๋งอิงก็สิโพดอุ๋งอิงอย่างเดียว
เพราะรีบไปเลยโบสถ์มันก็แน่น
เอาน้องกำลังดังเนาะ
กระท้ายได้ ท้ายได้ครับ
ก็คือนี่ จาก ปากบอสโจคืออนุญาต
อนุญาตอีกต่อไป
ค่อยว่ากัน
ถึงต่อไปก็จะเป็นห่วงก็คือเป็นห่วงแค่ภาพลักษณ์ของศิลปิน เพราะว่าทุกวันนี้อย่าลืมว่าดังมาแล้วปุ๊บ จอบเป็นดราม่าเนี่ย ความดังมากเนี่ย ต่อไปที่ตามมามันเป็นดราม่า ดราม่าอย่างว่าที่คือคนรอเคลียร์บางครั้งคือคนมันเป็นข่าวอยู่แล้วเนี่ย ถ้าเฮ็ดยังผิดพลาดคนรอเคลียร์หรือโดยตั้งใจไม่ตั้งใจ แต่กไกล
ขุดคุยคนประวัติได้ป่ะเนี่ย น้องอุ๋งอิงเมื่อก่อนอาจจะชี้มูกกืดนี่อย่างนี้สิเดี๋ยวก็เอามานะ มันต้องมีแท้ละ
ฉะนั้นคือห่วงภาพลักษณ์ เขาก็เซฟ
โยมสร้างโบสถ์ได้ โยมพ่อ
ครับก็คือฝากถึงยูทูบเบอร์ทุกช่องเนาะเรื่องภาพลักษณ์ของน้องครับ
แม่น
เฮ็ดได้ก็ให้อยู่ใน มุมบวกเชิงบวกครับ
แจกไม่ถึงหรอกโยม
ก็ถือว่า เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์ใน ที่เกิดขึ้นในสาวน้อยเพชรแพงเนาะ
แจกทุกคนสมเด็จรุ่นนี้โยม
ถือว่า
ใครพก
ยอดวิวขนาดนี้ต้อง เราทุกช่องทางครับพี่น้องให้ความสนใจ
อย่างดีเลยพ่อ
ก็ถือว่า
จะรีบไปไหนแล้วสร้างโบสถ์หรือยังแม่
ประสบผลสำเร็จอีกอย่างหนึ่งของบอสโจนี่ปั้นกับมือไหมก็คือยังขี้ฝุ่นง่ายๆอยู่เนี่ยเอามาใส่น้ำแล้วก็ จับมาปั้นคือขี้ดินเหนียวนี่ไหม ปั้นกับมือเลยไหม
โยมเข้าแถวมาโยม โยมที่ถึง
ภูมิใจบักคักพอนพอนฮ้อนที่
ไม่ต้องรีบข้างในโบสถ์มันแน่น
กลายเป็น
จ้ารับ
มาลาบนอนเลยไหม
โอ้โหเป็นห่วง
มือปล่อยเพลง อีกเมื่อวานเป็นว่าเวลาไปนอนเลย แต่ว่าโดยปกติก็คือ มือปล่อยเพลงพอเสร็จเป็นผู้ใดดอกบ่ค่อยได้รับไปนอนรุ่นไหม รุ่น
รับ
ก็ให้พี่น้องฟังเนี่ย
6 ล้าน
โดนไปในจิมี่ซิงเกิลคิดว่า
นี้ต้อง
บ่โดน
ระเบียบ
บ่โดนดิ
ก่อนสงกรานต์
เข้าแถว
กุมภาเลย
โอเดียนนาเนี่ย
แม่ สร้างโบสถ์สร้างโบสถ์
ตีเล็กต้องตีมันต่อมันฮอน
แม่ นี่ ที่เดียวเนี่ยนะตรงนี้เลย
แต่เขาว่าบ่จางง่ายหรอก
ใครอยากเป็นเจ้าของโบสถ์เชิญจ้ะ
น้องบ่จางง่ายเพราะว่าขายคุณภาพเนี่ย
น้องมีคุณภาพ
วันนี้ใครทำบุญสร้าง
อยู่แล้ว
ศิลปินนี่ครับศิลปินเต็มตัวนี่ครับ
โบสถ์ 300 บาทแจกอั่งเปา 6 ล้านโยม
ครับ นี่แหละก็จ้างเมื่อคืนนี่แหละก็ไปสัมภาษณ์เพื่อนผู้นั้นผู้นี้
ทำบุญด้วยกันอ้าวโยม
ได้ยินเสียงคำเดียวกันเบิด
อ่า
ว่าใส่ไม้ขึ้นเนี่ยว่าไอ้คนชิงลูกยาวเลย
โยมร่วมทำบุญ
อ่า
ผู้น้อยๆ
1,000 บาทรับไป18 ล้าน
16 ปีแม่จัง เขาเอิ้นอย่างแบบนี้พรสวรรค์บ่
แถมผ้าคลุมให้
แม่น
พรสวรรค์ล้วนๆครับ
อีก1 ผืน สาธุโยม
ครับ
รับวัตถุมงคลก่อนจ้ะ
ให้พี่น้องสนับสนุนครับไปเรื่อยๆอย่างที่แหละครับ
รับวัตถุมงคลก่อนนะจ๊ะ
อ่า ฝากมึงแย่งลูกสาวเด้อ
จากใครสร้างโบสถ์
พี่น้องเฮา
ครับ
เอฟซีสาวน้อยแพงๆ
300
แล้วก็ฝากพี่น้องซื้อบัตรจองตั๋วยังทัน
รับ 6 ล้าน ใครสร้างโบสถ์
มื้อนี้ก็สอดแจ้งอีกเนาะ
แมน
100
บัดนี้ไม่เราเห็นบ่เนี่ย
รับผ้ายัน1ผืน
มาสมัครแบบน้องอุ๋งอิงเลย
ทำเท่าไหร่ ลูกชายใคร
ไปแล้ว
อ้าวสร้างโบสถ์ให้ลูก
ปิ้งมัน
ตอนนี้ก็คือ
โยมมานี้
เขาต้องการอีก
โยม สร้างโบสถ์ให้ลูก
ศิลปิน
หญิงสองชายสอง
ก่อน
หญิงสองชายสอง
เป็นธรรมเนียมที่มางานโบสถ์ต้องให้ลูกสร้างโบสถ์โยม
ครับ เอาถือว่าบอสโจเปิดโอกาส ไม่ต้องอะไรมากมาย
แม่
มาหลังเวทีก่อน 1 ทุ่ม
สร้างโบสถ์โยมสร้างโบสถ์
อ่า
เทศเลย
ใส่เอา
ครับ
แมน
เองทิ้งเลย
หวานนี่ก็สองไลฟ์
ไอ้ตัวเล็กเนี่ยทำบุญสร้างโบสถ์เลย
ท่านได้รับจากไลฟ์บ่ล่ะหวานนี่
รับนั่งหนึ่งอยู่
อย่ารีบโตขึ้นอย่ารีบเอาลูกสะใภ้มาให้พ่อเองนะโยม
คนไหนนั่งเบียร์บ่ ร้องเล่นเต้นรำ
อ่า
ไม่ต้องนั่ง
ครับ
ถอดหมวกแล้วก้มหัวลง
น้องเบียร์ครับ
เพราะว่าบางครั้งก็คือ
พ่อ สร้างโบสถ์ได้นะ
แดนเซอร์ไง
มีตู้เดียวเนี่ยโยมทั้งวัด
ลองเล่นเต้นรำ
ครับ
ใครไม่สร้างก็เลยไป
เขาอาจจะได้บอกจริงแต่ว่าร้องเพลงโอเค
รับสมเด็จแล้วก็
เต้นโอเค
ครับ
เลยไปโยม
แล้วแดนเซอร์หญิงมันหายาก
จ้า ใครไม่สร้างโบสถ์รับสมเด็จเศรษฐี
เขาก็บริมาสมัครเป็นนางเอกเลยหรอก
รุ่นรวยทันใจแล้วเลยไปเลย
ก็บอกต้องค่อยพัฒนาไป มันอยู่ที่ผู้บริหารอยู่ที่ผู้ฝึกว่าเราจะวางน้องไว้ตำแหน่งไหน
ตรงนี้เฉพาะคนมีศรัทธาสร้างโบสถ์แม่
มึงคนให้ออก บอกคนให้ได้ใส่คนให้เป็น
โบสถ์วัดหนองว่านเหลืองใครมาก็หยอด
สุดยอดวิสัยทัศน์ครับ
จ้ะแม่มีส่วนร่วมกับเขาสักใบเชิญจ้ะ
ก็คือกี่โด่งกี่ดังได้ก็ขึ้นอยู่ความสามารถบวกดุลพินิจของผู้บริหาร
แล้วแต่โยมฮะบุญนี้ไม่
แม่นครับ
มื้อนี้อาจจะเป็นแดนเซอร์
บังคับหรอกโยมเท่าไหร่ก็ได้
มื้อหลังอาจจะเป็นนางเอกก็ได้
ไม่ทำก็ได้
แล้วแต่น้องเขาจะพัฒนาของตัวเอง
แต่ให้มารับของ
แต่พัฒนาก็อยู่แค่แดนเซอร์
รับพระมาก่อนลูกรับพระมาก่อน
แต่ถ้าพัฒนาเด็กในวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า
หนูสร้างโบสถ์ 300อาจารย์มอบเป็นตัวแทนหลวงพ่อของมือเดี๋ยวรวย
ครับ เอากับมือแรงครับฝากพี่น้องครับมื้อนี้เขาทำการแสดงอยู่วัดหนองว่านเหลือง
แมนครับแมน
ไม่ทัน
ครับสอดแจ้งนะพี่น้องครับ
แมนแมน
รวยไม่ทนจนนานมือเดียว
สอดแจ้ง แล้วก็ พี่น้อง บ่สะดวกมากอะ
นี่คุณแม่ฉันมาแล้วสร้างโบสถ์
กุ้มปิดครับ
มื้อนี้
199 บาท
น้องก็สิเปลี่ยนเพลงใหม่เลย
300ฉันมอบ6ล้าน
เปลี่ยนสคริปต์ใหม่คู่มือ
หลวงพี่เราสัก 6 ล้านไหม
แมนแมน
สร้างโบสถ์สร้างโบสถ์
คอมเมนต์บักหลายเลย ทั้งเสียงแต่งตัวขึ้นนี่
300 แจก 6โยม
เขาเอิ้นอิหยังก็คันหมอลำ
อย่าลืมสร้างโบสถ์นะตรงนี้
ใครออกกัน
เนาะ
อ้าว
มีออร่าออกไปหน้าเวที
น้องหนึ่ง เดี๋ยวมาหาหลวงพ่อเลย
แสงตะเวนจ้าขึ้นมานี่โอ
ในตู้ไอ้นี่
้ย
ไอ้ตัวเล็กมาหาหลวงพ่อเนี่ย
ไม่แล้ว
จ้าจ้า หลวงพ่อให้โชคหนู6 ล้านให้ตาให้ยาย
อันนี้ ตอนนี้คลิป ขีลงแต่คลิปสำคัญเท่านั้น
แม่ รับไปอีก6 ล้าน
แล้วเป็นคนติดตามช่องแสดงสดสาวน้อยเพชรแพง
จ้า
แสดงสดเต้ยเสด็จสาวน้อยเพชรแพง
6 ล้าน
ฝากเป็นคนติดตามช่องนี้ครับจะมีคลิปดีๆเหมือนกัน บางเวลาบางช่วง
ช่วงนี้ไล่สดไล่สดไก่เป็นช่องนี้
ปล่อยให้เพลง
พ่อเจ้าอาวาสองค์ตัว
ไล่สด บอสโจพบปะพี่น้องนี่
ใส่
ในเป็นช่องนี้ก่อน
แมน
เลยลูก
ครับ เอา ฝากพี่น้องขอบคุณครับบัตร199 บาททักเฟซนุ่มโจหรือทักสาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจคือเก่า
ทิศขวาโยม
ครับเอาคลิปนี้ฝากพี่น้องสำนีครับขอบคุณครับ
เข้าแถวเรียงกันที่ทิศขวาแจก